来来。來 เราดูโชว์ด้วยค่ะเอดูคอนเสิร์ตค่ะอย่างแต่งทีมนี้มาต้องพูดถึงสักซึ่งเพลงแล้วแหละที่กำลังแบบพาแรงเลยค่ะ yeah. จะเร ar, <the> ียกได้ว่ารันวงการอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่หันมาสนใจทีมบอสมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนในทีมบอสที่แบบช่วยกันทําให้แบบทีมบอสมันแข็งแรงมากขึ้นเงี้ยอีกเรื่องเลยครับคือฮาที่ไปไปประเทศลาวมาสนามบินแตกไปเลยแต่เล่าให้ฟังหน่อยว่าสนามเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงมามัหม จอ mm hmm. ยแบบว่าอินสุดๆแบบมีขับรถตามอะไรด,ด้วยเหรอเห็นว่าเห็ว่าแบบโชว์แบบเขา หรือสถีถ้าแบบสวยมีรูนแ